สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Last Stand นะครับ ในวันนี้เนี่ย map นี้อัปเดตใช่ไหมครับ และกว่าตัวละครใหม่มันจะเข้า banner เนี่ยล่อไปเกือบตีสองแล้วนะฮะคุณผู้ชม นั่นก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือตัวแรกที่เข้ามาใน banner นะฮะ นั่นก็คือกิยูนั่นเองนะครับ และใช่แล้วครับคุณผู้ชม ผมจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้ในการรีวิวตัวละครตัวนี้ อยากเทพแบบไม่ต้องฟาร์มเอง ใช้บริการร้าน ezcry Store สิ มีทั้ง ไอ ดี สุดคุ้ม และบริการฟาร์มราคาแจ่ม สำหรับตัวละครกิยูนะฮะ หรือว่าใน map จะเรียกว่า Water Breathing นะฮะ ก็คือเอ่อปราณวารีนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากตู้ banner เลยนะครับ ก็จะมีทั้ง banner หนึ่งและ banner สองนะครับ ก็รอมันเข้าตู้นะคุณผู้ชม ยิ่งเป็นตัวใหม่ด้วย กว่ามันจะเข้าตู้เนี่ยก็ต้องรอนิดนึงนะ dev ค่อนข้างลีลานิดนึงนะฮะคุณผู้ชมเต้น B-boy อยู่ ก็มาดูกันดีกว่าครับว่าตัวนี้เนี่ย stat เริ่มต้นเป็นไง อันนี้คือเลเวลหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็เขียนไว้ด้วยนะครับว่าตี ground นะฮะ เป็นตัว ground นั่นเองนะฮะ มาดู stat ครับคุณผู้ชม stat เริ่มต้นนะครับ damage พันหกร้อยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ระยะ สิบห้า เอส พี เอ เจ็ด วินะฮะ เป็นธาตุน้ำนะครับคุณผู้ชมตามนั้น นี่แหละครับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ ถือว่าค่อนข้างถูกนะ ไม่แพงเลยนะครับ ไป วางได้เลยครับ หุย เฮ้ย เฮ้ย ตกใจคุณผู้ชม ตกใจมากตรงที่เอ่อ skill มันสวยนะเนี่ย นี่ครับ มาดูเรื่อง skill และโมเดลกันดีกว่าครับคุณผู้ชม โมเดลก็ถือว่า ทั่วไปนะ มันก็คือกิยูอ่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาดูดีกว่าครับว่าตัวนี้เนี่ยโจมตีเป็นยังไง โจมตี ground ครับคุณผู้ชม แล้วก็รูปแบบการโจมตีก็ประมาณนี้ เป็นทรงกรวยที่เรียกได้ว่าโคตรเล็กนะครับ ทรงกรวยเล็กมากคุณผู้ชม โอ้โห โอ้ my god มันจะตีโดนมอนไหมเนี่ย เนี่ยดูดิ ตัวนี้เดินผ่านเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็ตัวนี้นะครับ อัปเกรดได้ถึง เจ็ด ขั้นด้วยกันนะครับคุณผู้ชม มาดูซิ อันนี้คืออัปเกรดศูนย์นะครับ damage หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ระยะ สิบห้า เอส พี เอ เจ็ดวินะครับ ถือว่าตีนานอยู่นะ กว่าจะตีในแต่ละรอบนะครับ นานมากคุณผู้ชม อัปเกรดหนึ่งนะครับ damage อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย กว่านะครับ ระยะ สิบแปด เอส พี เอ เจ็ด วิ เอาจริงนะ ค่อนข้างที่จะเสียดายมากๆเลยนะครับ ที่ระยะมันค่อนข้างที่จะแคบประมาณนี้ คือวงการโจมตีเนี่ยเล็กมากๆเลยนะดูดิ โอ้โห แล้วคือตีแทบไม่โดนเลยเว้ยคุณผู้ชม จริงๆมันน่าจะตีมอนตายอยู่นะ เลือดมอนโคตรน้อยนะครับ แต่เนื่องจากมันตีช้าและรูปแบบการโจมตีเป็นแบบนี้นะครับ ก็เล่นยากประมาณหนึ่งเลยนะ ต่อไปครับเป็นอัปเกรดสองนะครับ อัปเกรดสอง damage เกือบ หกพัน นะครับ ห้าจุดเก้าพัน นั่นเอง แล้วก็ระยะ สิบแปด นะครับ เอส พี เอ หกจุดห้า วิ ตีเร็วขึ้นมานิดหน่อยเนาะ ก็จาก เจ็ด วิเป็น หกจุดห้า วินะครับ อัปเกรดสามนะครับ damage แปดพัน นะครับคุณผู้ชม ระยะ สิบแปด เอส พี เอ หกจุดห้า นะครับ ต่อไปเป็นอัปเกรดสี่นะครับ อัปเกรดสี่ damage หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ระยะ ยี่สิบสาม นะครับ กว้างขึ้นมานิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ เอส พี เอ เจ็ดจุดห้า วิ ก็เรียกได้ว่าตีนานกว่าเดิม แต่ว่าระยะกว้างกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ก็ดูซิว่ามันจะมีมอนที่วิ่งผ่านหรือเปล่านะครับ อ่าเหมือนจะเล่นได้อยู่นะในอัปเกรดสี่นะครับและต่อไปนะครับเป็นอัปเกรดห้านะครับคุณผู้ชมอัปเกรดห้าจะมี skill ใหม่ชื่อว่า Swift นั่นเองนะครับอัพไปเลย นี่ครับโอ้โห อัปเกรดห้าค่อนข้างชอบเลยคุณผู้ชมรูปแบบการโจมตีแบบนี้ นี่เลยครับ skill แบบนี้ นี่กระโดดลงมาด้านล่างนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม skill รู้สึกว่าไม่ค่อยสวยนะส่วนตัวเพราะว่าผมเนี่ยเล่น map Project Slayer มาค่อนข้างจะเยอะ map นั้นเนี่ย skill สวยกว่าอันนี้ skill ดูจืดมากคุณผู้ชม นี่ครับ อ่าฮะส่วนรูปแบบการโจมตีนะครับจะโจมตีเป็น เอ โอ อี วงกลมแบบนี้นะครับวงค่อนข้างกว้างแล้วก็ตี ground นะครับตีติดสถานะ slow ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะทำให้มอนที่โดนตีเนี่ยเดินช้าลงนะแต่น่าเสียดายครับที่มันไม่ได้ตีไฮบริดเพราะว่ามอนที่มันบินนะครับก็บินผ่านได้อย่างชิวๆเลยนะครับ เรื่อง damage นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับระยะยี่สิบหก เอส พี เอ เจ็ดจุดห้า วินะครับต่อไปเป็นอัปเกรดหกนะครับ damage สองหมื่นสามพัน นะครับระยะยี่สิบแปด เอส พี เอ เจ็ด วิเหมือนเดิมนะครับอัปเกรดสุดท้ายนะครับอัปเกรดเจ็ดนะฮะ max แล้วนะครับ damage อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับระยะสามสิบนะครับ เอส พี เอ หก วิก็ตามนี้คุณผู้ชมส่วนตัวแล้วไม่แนะนำให้เอามาใช้นะฮะต้องรอดูว่าอัปเดตต่อไปที่เป็นอัปเดต Demon Slayer เนี่ยกิยูจะมี Evo หรือเปล่านะครับถ้ามี Evo เนี่ยอาจจะเก่งกว่านี้เพราะว่าอันนี้เนี่ย skill น้อยมากมีแค่สองแบบเองนะครับในการโจมตีมันควรจะมีทุกกระบวนท่าหรือเปล่า ส่วนตัวนะส่วนใครที่จะเล่นตัวนี้จริงๆนะครับ buff ที่เหมาะสมที่แนะนำนะครับก็จะแนะนำเป็น buff Overlord และ buff Glitch นะครับคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็น buff All Seeing ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ buff อวตารอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ทำ dot damage นั่นเองนะดูซิว่าวางได้กี่ตัววางไปแล้วหนึ่งตัววางได้สี่ตัวนะครับวางได้น้อยมากๆดูทรงแล้วน่าจะมีร่าง Evo แน่นอนนะครับในอัปเดตหน้ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับก็โอเคครับในคลิปนี้ก็คงประมาณนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆฝากกันกด Subscribe ด้วยและแน่นอนครับรู้มือกันอยู่ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ